สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะวันนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่แหม่มกับพี่นัทนะคะอยากจะนำเสนอที่ดินเงินผ่อนให้กับคุณผู้ชมนะคะผู้ติดตามช่องของเราโดยเฉพาะเลยนะคะได้ทราบข้อมูลก่อนใครค่ะวันนี้นะคะแหม่มมาอยู่ในแปลงที่ดินเงินผ่อนเนื้อที่1ไร่3งาน 35.70 ตารางวานะคะแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านตะคร้อตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็รังวัดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรอรับโฉนดนะคะการผ่อนนะคะผ่อนอย่างไรพี่นัทอยากทราบไหมคะ
อย่าค่ะ
พี่นัทอยากทราบใช่ไหมคะเดี๋ยวแบบจะแจ้งนะคะแจ้งพี่นัทแล้วก็แจ้งคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยที่ดินเงินผ่อนแปลงนี้นะคะเราจะขายในราคาพิเศษมากๆเลยนะคะโดยการให้ลูกค้านะคะชำระเงินครั้งแรกเป็นเงินจองบวกทำสัญญา 12,000 บาทเท่านั้นหลังจากนั้นนะคะเมื่อคุณผู้ชมนะคะชำระเงินจองและทำสัญญา 12,000 แล้วเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีขอบเขตของแปลงที่ดินแบบชัดเจนนะคะเนื่องจากรังวัดเรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วเมื่อจ่ายเงิน 12,000 ทำสัญญาและก็ผ่อนต่อไปอีกนะคะเดือนละ 6,000 บาทนะคะไปอีก 77 งวดค่ะงวดสุดท้ายนะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะจ่ายในงวด 77 แต่บวกยอดเพิ่มมาอีก 4,205 บาทก็เป็นอันว่าจบราคาที่เราขายนะคะคุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้นะคะจะเป็นที่นานะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะคะเป็นที่นาแล้วก็พื้นที่ไม่ต่ำนะคะดินดีอุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้ชุมชนใกล้หมู่บ้านนะคะทำเลดีราคาถูกปัจจุบันที่คุณผู้ชมเห็นนะคะยังไม่มีน้ำหากคุณผู้ชมนะคะหากคุณผู้ชมต้องการที่ดินเงินผ่อนราคาถูกแบบนี้นะคะติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเลยนะคะที่เบอร์ 063 8412188 นะคะแอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ